Tell me that you love me, tell me it was worth it. All the pain you caused me, I know that we weren't perfect. I feel I have a curse that nothing I do works. And I know that you've been hurt, but I know we've had it worse, yeah. And I don't wanna fake it any more than I have to. Feeling tortured, I grab you, try to snap us both back to. Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest, I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my nine to five, I'm rocking, and they watching, cause it's shocking. Dropping all these top ten songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live, not die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb.
แม่มดนะนะแม่มด Lukpad
แหลกเลยแหละ อาจจะยิงใครไม่โดน
บ้าบ้ากับเขาเราก็พาไปยิงกูอยากเล่น
Revealing area.
เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมตายแล้วอ่ะเพื่อนอ่ะเพื่อนตายอย่างนี้ไม่ได้ อ้าวเอ้ยโดนเครื่องดูดฝุ่นน่ะร้อนแรงมากเลยแซงทางโค้งช่วยด้วยอ้าสามคนนั่นเรียบร้อยตายยิงไม่มีชั้นเชิงก็ตายไปสิสู้ๆคุณชาย
One enemy remaining.
นี่เขาตายเพื่อมาถ่ายคุณชายเล่นก็น่าเออเอาดิเอาดิเหตุผลที่ตายเยอะไม่ใช่เพราะอะไรนะอยากให้ไอ้นี่ไงอยากมาดูคุณชายเออในเมื่อเขาฉีดเราก็ฉีด
I hit headshot, I hit headshot to Reyna.
เออตายไปดิ
โอ้ย
อ้า
Player standing.
โอ้โหสู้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 โอ้ยน่าสงสารจังเลยคุณชายไปไหนวะ
จุยจุยจุย
ไม่ได้แล้วบอก
สแกนแล้วค้างครับ ปล่อยโดนไปแล้ว
เพื่อให้เราได้
หลังก็
โอ้โอ้ไม่คุณชายถอยมาเร็วเอาอยู่นี่ก่อนแล้วกันมากูทำให้ตาบอดได้บอกกูดิบอกกูเลยบอกกูบอกกูเอ้ยเหี้ยเหี้ย
โอ้ยโอ้โหลูกซอง
อุ้ยอุ้ย slow โอ้เออ
Left. Our last player standing.
เฮ้ยหลินโหดร้ายว่ะใครทำใครทำอะไรมึงอ่ะโอ้ยตายแล้วกูอยู่คนเดียวเหรอ
เฮ้ยเธอลูกซอง
นี่กูอยู่คนเดียวเหรอเอาเหี้ยเมากู
ข้างหลังเธอนะ
เออผ่านหน้าอกกูไปดิ
อย่าให้ลื่นเชียวนะ
อย่าให้คุณชายลื่นนะมึงเดี๋ยวมึงจะหัวแตกอะก็บอกเลย
ใช่ลื่นปุ๊บหัวแตกปั๊บเลย
คุณชายหัวแตกหรือใครหัวแตกเอาดีๆ
ใช่เขาลื่นหัวแตก
เธอหัวแตกเหรอ
ใช่มันลื่นไง
เขาพาไปโรงพยาบาลไปกับเขาเปล่าเราอยากดูแลจนต้องแบบให้อีกคนแกล้งเฮ้ยหลินมึงเป็นไร
นั่น
เอ้ย
โอ้ย
เนี่ยปัดตายเพื่อที่จะมาถ่ายคุณชายนะเนี่ย
Last player standing.
เป็นสูตรนะมันเป็นข้อแก้ตัวเว้ยไม่ใช่สูตรเว้ยใช่มันเป็นสูตรหรือมันเป็นข้อแก้ตัววะเอาดีๆได้กูลืมซื้อเกาะซื้อเกาะก่อนนะซื้อเกาะส่วนตัวไปเดินเล่นน่ะเท่ปะมึงฉีดสเปรย์เก่งกูฉีดบ้างโอ้โหสไนเฉียดหัวโอ้โห
เฉียวขานิดเดียว
อ้าวโอ้ถอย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 ก่อนนะ
ส่งโดรนไป
โดนไหมโดนไหม
งูดอกสายฟ้าอ่ะไม่ทันต้องไปดับเบิลดอ
มีคนเหรอ
ฮะฮะฮะมีคน
เฮ้ยโอ้โหตกใจหมดเลยเออได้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 อยู่
ไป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 
ไม่มีใช่ปะเออ
Off your feet!
เออเชี่ย
Last player
โอ้ยไม่ทันได้ทำให้มันตาบอด
โอ้
เหิมเกิมแล้วนะเหิมเกิมแล้วนะ
มาเอาจริงแหละตายบอกเลยมีตาย
ไอ้เบื่อจริงๆเลยอันเนี้ยเอ้ย skill slow เลยหูเออตาก็บอดอีกนานเจอ snipe เสยหน้าไปที
หลังเข้าทางบ้านอ่ะ
ยิงใครตายบ้างวะเนี่ยตาเนี้ย
หลังบ้าน
เนี่ยสู้
Spike down A.
ๆน้ำกินกูไปไหนวะโอ้โห
Last player standing.
วัวเออ
น้ำอยู่ไหนวะ
ซ้าย
ฮันแน่โอ้ยเนาะเนี่ยเดินเข้าไปไปยิงใส่ว่ะเอาเมื่อกี้กูเห็นแวบๆเอา
โอ้ย
คุณชายตายข้างระเบิด
วินโดว์ยิงมา
การเนี้ย
Last player standing.
เอ อเป็นไดมึงเป็นไดมึง
วินโดว์ล่างวินโดว์
เอออะไรดีวะตานี้ยังไม่ได้เล่นเลยตายบ่อยๆไม่ได้นะระเบิดอยู่กับกูนะเธอ
ไป
Enemy spotted A.
นี่ก็ตอดตลอด
Blocking vision. Concealment.
เนี่ยนำนี่เนี่ย
Knocking them. Party's over.
เฮ้ยไล่ไล่ละโอ้ยโอ้ย
โดน
อีหยังนี่
สามสิบ
One enemy.
เออคุณชายจัดไปดิ
อู้
เอามันสนาย
อู้ อู้
ยิงมันเอ้ยเลยเป็นไงอ่ะ
ปืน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 
เอาปืนมันเออเป็นไดเป็นไดมันเลยเร็วขึ้นประมาณ
เอ๋
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วิเกี่ยวป่ะวะ มั่วมั่วสัตว์
มันจะไป
โอ้ย
อ่ะ
Spike down A.
สู้ๆคุณชายตอนนี้คุณชายหมดได้ยินเรา
One enemy remaining.
Enemy spotted A. Spike drop.
Last player standing.
อันนี้คือจะแบบ
ยิงสะกดยิงสะกด
โอ้ย
จบได้
โอ้ย
เอ๋เหนียวเหนียว
ได้ยินหรือยัง
ตานี้ไม่นับนะ
ไม่รับยังไง <laughs> ไม่รับยังไงอะทำไมถึงไม่รับอะเฮ้ยมันมีช็อตที่เธอยิงได้อยู่
ไม่ใช่ มีแค่ตัวเดียว
นี่มันก็ต้องเอาที่ดีที่สุดเลย
ไม่นับ
กูยิงกูยิงไม่รับด้วยเหรอนี่มันก็ต้องเอาที่ดีที่สุดเลยโอ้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 ยลิ้นลิ้น
Last player.
โอ้
ที่
ยรับรับ โอ้โหครับพี่น้องเป็นไงอ่ะย่อยิงย่อยิงอ่ะดูดิมโดดยิงอ่ะเห็นปะไม่เป็นไรชีวิตยังโอเคอยู่ได้ได้ได้
ไม่ได้
ไปต่อต้องไปต่อให้ได้ <laughs> ไม่ได้ได้ไง
มาถึงตายเนี่ยไม่ได้
โอ้ยเด้อเออเออเออมาเนี่ยมึงทรงผมทำร้านไหนวะ
Blasting them. Enemy spotted A. Spotted A.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่ะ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 อุ้ยเออ
อะไรเอเหรอ
ไอ้เบื่อว่ะดูดิพอมันฉีดมาแล้วเราก็ไปไม่ทันน่ะใจสู้ๆ
Last player standing. Spike down A.
อืม
ลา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 
โอ้ยแต่บันดอ
ทางไหนเนี่ย
Cutting their vision.
ทางไหนเนี่ย
ตายตายตายเลสตาย C นะ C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 
Spike planted.
โอ้ไม่ทันว่ะ
Last player standing.
ไม่ทันอ่ะโดนลุงยิงอ่ะไม่โอเคเลยอ่ะโดนลุงยิงอ่ะ
Attackers win.
ไม่สลดไม่สลดบอกเลยเดี๋ยวเจอตาหน้าไม่สลดหรอก